ครับวันนี้บายสี จะมา spoil การ์ตูนระดับตำนานนะครับ Berserk Berserk เป็นผลงานระดับตำนานของปรมาจารย์ Kentaro Miura นะครับซึ่งวาดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยรวมเล่มแล้วนะครับมี สี่สิบ เล่มยังไม่จบนะครับ ถือเป็นการ์ตูนระดับตำนานเลยที่นานจริงๆฮะคือนานมากๆเลยถ้าไม่รวม เกาะชีวะไกเวอร์ก็ไม่รู้ว่าไอ้นี่ก็จะเป็นเป็นตำนานแบบนั้นหรือเปล่า มีการตีพิมพ์มากกว่า สิบ ภาษาทั่วโลกนะครับรวมถึงประเทศไทยเราด้วยนะครับโดยลิขสิทธิ์ที่ได้เนี่ยนะครับณปัจจุบันคือสยามอินเตอร์คอมิก ผลงานของการ์ตูน Berserk เนี่ยถูกนำไปสร้างเป็นแอนิเมชันอยู่หลายครั้งแล้วนะฮะแล้วก็เป็นเกมก็ก็ก็มีอยู่หลายอันนะครับโดยภาคที่บายสีจะมา spoil นะครับคือภาคที่หนึ่ง อ่ะเป็นยังไงเราไปชม พร้อมๆกันเลยครับ เริ่มต้นเรื่องของเรานะครับก็ตัวเอกของเรานะครับมีชื่อว่ากัต นะครับในฉากแรกเนี่ยกัตของเรานะครับกำลัง featuring อยู่กับผู้หญิงคนนึง แต่แล้วผู้หญิงคนนั้นนะครับก็ค่อยๆกลายร่างกลายเป็นปีศาจ แล้วก็หันมาพูดกับกัตว่าเจ้าติดกับของข้าแล้ว แต่ก็ดูเหมือนกับกัตเองเนี่ยครับก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าผู้หญิงคนเนี้ยไม่ใช่มนุษย์แต่อย่างใด กัตจึงใช้มือเทียมข้างหนึ่งของเขานะครับยัดเข้าไปในปากของปีศาจตนนั้นแล้วก็พูดขึ้นว่าเจ้าต่างหากที่ติดกับของข้า จากนั้น เสียงปืนก็ดังไปทั่วราวป่า กัตเดินจากไปแล้วพร้อมทิ้งร่างของปีศาจสาวเอาไว้เบื้องหลัง จากนั้นกัตก็ได้เดินทางมาที่เมืองอีกเมืองนึง ในระหว่างทางเข้าเมืองเนี่ย กัตได้สวนกับขบวนรถม้าขบวนหนึ่งซึ่งขบวนรถม้าขบวนเนี่ยได้บรรทุกเด็กสาวไว้หลายคนเลย กัตก็มองขบวนรถม้านั้นแล้วก็เหมือนจะครุ่นคิดอะไรบางอย่างภาพก็ตัดกลับไปที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งภายในเมืองนะฮะ มีกลุ่มโจรกลุ่มนึงนะครับกำลังสนุกสนานกับการทรมานเอลอยู่ โดยคนภายในร้านเนี่ยครับต่างรู้ดีว่าพวกโจรกลุ่มเนี้ยมีความโหดเหี้ยมเพียงไหนนะครับแม้กระทั่งเจ้าเมืองเองเนี่ยก็ยังไม่กล้ายุ่งกับโจรกลุ่มนี้เลย ทุกคนก็ได้แต่มองเอลด้วยความสงสารเวทนา และในขณะนั้นเองกัตก็ได้มาถึงร้านแห่งนี้ พร้อมกับหยิบหน้าไม้ขึ้นมา ในขณะที่โจรคนนึงนะครับกำลังจะปามีดใส่เอลตัวนั้นนะครับ ก็มีลูกดอกพุ่งเข้ามาปักหัวของโจรคนนี้จนกระเด็นไปติดผนังของร้านเหล้าเลย คนในร้านเหล้าต่างก็ตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น จนมีโจรคนนึงได้สติก็เลยตะโกนถามว่าใครเนี่ยมันกล้าดีที่จะมาทำแบบนี้นะครับแต่คำตอบที่ได้ก็คือลูกดอก พุ่งเข้ามาใส่โจรกลุ่มนั้นนะครับ สองในสามคนเนี่ยตายในทันทีเลยนะครับรวมทั้งคนที่ตะโกนถามมาด้วยนะครับไอ้คนเนี่ยตายคนแรก ตอนเนี้ยบรรยากาศภายในร้านเนี่ยเงียบสนิทนะฮะเพราะทุกคนเนี่ยต่างตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับคือโดยปกติแล้วเนี่ย ชาวบ้านทั่วไปไม่มีใครกล้าลงมือกับโจรกลุ่มนี้ กัตเนี่ยก็ได้บรรจุลูกธนูเนี่ยนะฮะใส่เข้าไปหน้าไม้อีกครั้งนึงแล้วก็ยิงไปใส่จมูกของโจรที่ยืนตัวแข็งทื่อด้วยความกลัวอยู่เหลืออยู่คนนึงนะฮะที่เห็นเนี่ย โจรคนนั้นก็เลยร้องด้วยความเจ็บปวด กัตก็เดินตรงเข้ามากระชากจับลูกดอกที่ปักอยู่ที่จมูกนะฮะกระแทกลงไปที่โต๊ะอย่างแรง และกัตก็ได้สอบถามเจ้าโจรคนนั้นว่าเจ้าเนี่ยใช่คนของปราสาทโคคาหรือเปล่า โจรมันเจ็บเนี่ยฮะเจ็บด้วยแล้วก็กลัวด้วยก็เลยตอบกัตไปว่าใช่ กัตก็บอกว่าข้าเนี่ยอยากจะให้เจ้าเนี่ยนำสารไปบอกกับหัวหน้าของเจ้าหน่อยว่า นักรบดำมาแล้ว ในขณะที่กัตเนี่ยกำลังพูดอยู่กับโจรคนนั้นก็ได้มีโจรคนนึงนะครับเข้ามาจากทางด้านหลัง ซึ่งก็ไวเท่าความคิดแล้วครับดาบที่อยู่บนด้านหลังของกัตเนี่ยก็ถูกกระชากชูขึ้นมาเหนือหัวแล้วก็ฟาดลงไปผ่าร่างของโจรคนนั้นเนี่ยอย่างกับผ่าหยวกอะฮะร่างเนี่ยกระเด็นขาดหมุนตามแรงเหวี่ยงของดาบเลยดาบเนี่ยฮะมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่คนธรรมดาจะยกได้นะฮะทำให้ทุกคนในร้านเนี่ยต่างตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก่อนจะจากไปกัตได้ย้ำกับโจรคนนั้นอีกครั้ง ว่า อย่าลืมบอกนะประมาณเนี้ย แล้วก็ได้เดินจากไปโดยมีเอลตัวที่กัตช่วยเหลือไว้เนี่ยบินตามออกไปด้วย ในระหว่างที่เดินทางไปนั้นนะฮะเอลตัวนั้นก็ได้แนะนำตัวเองนะครับว่าตัวเองเนี่ยชื่อแพ็ค นะครับโดยภายหลังเนี่ยนะครับตัวละครที่ชื่อแพ็คตัวเนี้ยนะครับจะเป็น คู่หูดูโอเดินทางไปกับกัตตลอดจนถึงภาคห้าเลยนะครับ เอ่อ Berserk เนี่ยมีทั้งหมดห้าภาค เมื่อแพ็คแนะนำตัวเองเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ให้คำแนะนำกับกัตว่า กัตเนี่ยควรจะรีบออกจากเมืองนี้ซะเพราะว่าโจรกลุ่มนี้มีอิทธิพลต่อเมืองนี้มาก และการที่เมืองเนี่ยไม่ถูกปล้นฆ่าก็เพราะว่าเจ้าเมืองเนี่ยได้ทำสัญญาบางอย่างกับโจร เท่าที่รู้ก็คือ การส่งบรรณาการแล้วก็แก้วแหวนเงินทอง เพื่อไม่ให้พวกโจรกลุ่มนี้เข้ามาปล้นฆ่าภายในเมืองของตัวเองนะครับ ทำให้นอกจากพวกโจรที่คิดจะล้างแค้นกัตแล้วเนี่ยก็จะต้องมีพวกทหารของเจ้าเมืองด้วยเพราะว่าเป็นพันธมิตรกับโจรนี่เขาก็ต้องจับกัตเพราะว่ากัตไปทำร้ายพวกโจรซะแล้ว ในระหว่างที่พูดกันอยู่เนี่ยแพ็คก็จะขึ้นไปเกาะบนไหล่ของกัต แต่ก็ถูกกัตเนี่ยใช้นิ้วดีดออกมานะครับแล้วห้ามไม่ให้แพ็คถูกตัวโดยพูดเป็นคำเด็ดขาดว่าอย่ามาถูกตัวฉันแพ็คได้ฟังแพ็คก็โมโหกัตนะฮะเพราะว่า แพ็คก็คิดว่าสิ่งที่ตัวเองพูดเนี่ย มันเป็นการหวังดีกับกัต แต่กลับถูกปฏิเสธแล้วมองว่ากัตเนี่ยจองหองถือตัวแค่ถูกเนื้อต้องตัวแค่เนี้ยก็ไม่ได้และในขณะนั้นเอง ทหารของเจ้าเมืองก็มาถึง และเข้าจับกลุ่มกัตแน่นอนนะครับว่าแพ็คก็ต้องใส่เกียร์หมาหนีไปตามระเบียบ ใต้ปราสาทของเจ้าเมืองเป็นคุกสำหรับขังนักโทษและกัตก็ได้ถูกนำตัวมาที่นี่เช่นกันนะครับ กัตถูกทรมานโดยผู้คุม ผู้คุมคนนี้ออกจากโรคจิตหน่อยนะฮะต้องการฟังเสียงโหยหวนของนักโทษที่ตนเองเนี่ยทรมาน ผู้คุมก็เลยหาทุกวิถีทางนะเพื่อให้กัตเนี่ยร้อง เอ่อแสดงถึงความเจ็บปวดแต่กัตก็ทำให้ผู้คุมผิดหวังแถมยังถ่มน้ำลายใส่หน้าอีกผู้คุมโมโหก็เตรียมที่จะลงแส้เลยแต่ก็เป็นเวลาเดียวกับที่ทางเจ้าเมืองเนี่ยได้เดินทางมาพอดี เจ้าเมืองต้องการจะพบคนที่มาก่อความวุ่นวายในเมือง เพราะว่าการกระทำของกัตเนี่ยมันจะทำให้ ให้โจรกับเจ้าเมืองเนี่ยผิดใจกัน เจ้าเมืองรู้สึกแปลกใจนะฮะกับกองอาวุธที่ติดตัวมากับกัตเพราะว่ามันมากพอที่จะทำสงครามย่อยๆได้เลยทีเดียว นะเจ้าเมืองก็ถามว่ากัตเนี่ยเป็นใครเป็นทหารรับจ้างหรือไง กัตก็นิ่งไม่ตอบเจ้าเมืองก็ได้แต่ถอนหายใจแล้วก็รำพึงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คนนอกก็มาก่อเรื่องซะจนได้ทั้งๆที่เมืองเนี่ยก็สงบสุขไม่ไม่มีเรื่อง เมืองเนี่ยอาจจะถูกทำลายได้ถ้าเกิดว่าหัวหน้าโจรโกรธ กัตได้ยินอย่างนั้นก็ยิ้มแล้วก็พางหัวเราะเยาะเจ้าเมืองพร้อมกับทหารข้างๆว่าไอ้และไอ้ที่ยืนหัวโดอยู่เนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็นหุ่นไล่กาหรือไง ทหารฟังก็ของขึ้นนะครับแต่เจ้าเมืองก็ก็ห้ามไว้แล้วก็บอกว่าเขามันเป็นแค่คนพเนจรเขาไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นเขาไม่รู้หรอกว่าหัวหน้าโจรมันเป็นอะไร หัวหน้าโจรมันเป็นปีศาจมันไม่ใช่คน มันไม่มีมนุษย์หน้าไหนที่จะทำร้ายมันได้ คนเล่ร่อนแบบกัตไม่มีทางรู้นะฮะเจ้าเมืองก็บอกกัตประมาณนี้ แต่กัตก็ตอบเจ้าเมืองไปว่า ข้าเนี่ยรู้ดีเลยแหละ นะว่าหัวหน้าโจรเนี่ยมันคืออะไร มันคือปีศาจกินคนมันไม่ใช่มนุษย์ แล้วก็ยังรู้อีกว่าเจ้าเมืองเนี่ยเป็นคนขี้ขลาดตาขาว ถึงกับขนาดที่ยอมส่งคนเนี่ยไปเป็นเครื่องบรรณาการไปเป็นเหยื่อ เพราะกัตบอกว่ากัตเนี่ยได้สวนกับขบวนรถม้าที่ขนส่งเด็กสาวเพื่อไปเป็นอาหารแก่หัวหน้าโจร ถึงรู้ว่าเครื่องบรรณาการที่ว่าเนี่ยก็คือเด็กสาวพวกนี้นี่เอง กัตยังได้พูดต่ออีกว่าสิ่งที่เจ้าเมืองรักษาเนี่ยมันไม่ใช่เมืองแต่ท่านรักษา ตัวท่านเองท่านกลัว ท่านไม่ได้ปกป้องเมืองอะแต่ท่านปกป้องตัวท่านเอง ก็แน่นอนละฮะเพื่อพูดจี้ใจดำเจ้าเมืองขนาดนี้รางวัลที่กัตได้ก็คือน่วมฮะน่วมไปตามระเบียบ ในระหว่างที่ เจ้าเมืองเดินออกจากคุกเนี่ยเจ้าเมืองก็ได้บอกกับทหารคนสนิทว่าให้เตรียมรถม้า เพราะเจ้าเมืองเนี่ยจะต้องไปเจรจากับหัวหน้าโจร เพราะว่าถ้าไม่เจรจาเนี่ยไอ้พวกนี้มันมันคงจะต้องมาเผาเมืองแน่นอนนะครับก็เลยกลัว และตัดมาที่ปราสาทของโจรนะครับปราสาทของโจรเนี่ยชื่อว่าปราสาทโคคาลูกน้องของโจรเนี่ยไอ้คนที่ถูกลูกดอกยิงจมูกเนี่ยฮะก็ได้มาฟ้อง กับหัวหน้าโจรถึงการมา ของนักรบดำแล้วก็บรรยายพฤติกรรมอาวุธที่ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับให้หัวหน้าโจรฟัง หัวหน้าโจรได้ฟัง ชื่อนักรบดำ ก็นึกลำพึงถึงใครคนนึง ในขณะเดียวกันนั้นนะฮะเจ้าเมืองก็ได้มาถึงพอดีแล้วก็ขอพบกับหัวหน้าโจร ตัดภาพกลับมาที่คุกใต้ดินที่ขังกัตอยู่นะฮะ หลังจากที่กัตเจอชุดใหญ่ไฟกระพริบเข้าไปเนี่ย ก็ทำให้กัตถึงกับขนาดโอ้โหขยับตัวไม่ได้เลยทีเดียวสาหัสมากในขณะที่กัตอยู่ในห้องขังอยู่นั่นเองนะครับพลันสายตากัตเนี่ยก็ได้ไปเห็นบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่มุมห้องขัง สิ่งนั้นนะนะฮะค่อยๆขยับตัวเข้ามาหากัต อย่างช้าๆ อย่างช้าๆเป็นเพราะว่าร่างกายของกัตเนี่ยถูกทรมานจนร่างกายมันสาหัสนะครับทำให้กัตไม่สามารถกระดุกกระดิกตัวหรือขยับเขยื้อนตัวหนีได้ สิ่งนั้นก็ค่อยๆขยับคลืบคลานเข้ามานะครับ พอมาใกล้ๆตักัตก็เลยตะโกนไล่สุดเสียงไปนะครับเสียงของกัตเนี่ยก็เลยทำให้แพ็คเนี่ย ที่ไปขโมยกุญแจเพื่อที่จะมาช่วยกัตเนี่ยตกใจนะฮะคือแพ็คมันมันไปขโมยกุญแจมาแล้วมันมาจนถึงแล้ว พอกัตตะโกนมันก็เลยตกใจลื่นล้มอยู่ข้างๆ แต่พอกัตหันกลับไปดูอีกทีสิ่งนั้นมันก็ไม่อยู่แล้วกลับมาทางท่านเจ้าเมืองนะครับซึ่งไปพบกับหัวหน้าโจรนะครับ เจ้าเมืองก็ได้ยื่นข้อเสนอว่า เอ่อ จะเพิ่มบรรณาการแล้วก็เงินให้อีกเท่าตัวเพื่อแลกกับการไม่โจมตีหมู่บ้าน แต่หัวหน้าโจรมาถึงขั้นนี้แล้วหัวหน้าโจรก็ไม่สนใจข้อเสนอของเจ้าเมืองนะครับ แล้วทั้งยังบอกกับเจ้าเมืองบอกว่าเออท่านก็ดูแลตัวเองดีๆหน่อย ดูท่านซูบผอมไปนะ ซึ่งตอนที่คุยกันเนี่ยหัวหน้าโจรก็กินอาหารอยู่พร้อมกับดีดอาหารที่อยู่ในส้อมของตนเองเนี่ยครับใส่ท่านเจ้าเมืองเจ้าเมืองก็ก็ดูนะครับพอมันตกใส่มือก็มาดูปรากฏว่าสิ่งนั้นก็คือใบหูของมนุษย์ เจ้าเมืองก็ตกใจเข่าทรุดไปเลยนะครับ หัวหน้าโจรก็ได้กล่าวกับเจ้าเมืองว่าตนเองเนี่ยไม่สนอะไรละจะเครื่องบรรณาการหรือเงินก็ช่างตัวเองไม่ไม่สนใจ สิ่งที่ตัวเองอยากจะได้และอยากจะเห็นอยากจะได้ยินเนี่ย ก็คือเสียงหวีดร้องของคน เสียงม้าที่เหยียบกระดูก อยากเห็นซากศพที่ไหม้อยู่บนกองเถ้าถ่านนี่คือสิ่งที่หัวหน้าโจรต้องการอยากจะเห็นยังการอยากจะได้ พูดจบก็สั่งให้จับเจ้าเมือง จับไปทันทีจับไปไหนก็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 ไม่รู้เหมือนกันนะนะฮะแต่จับไปแล้วตัดกลับมาที่คุกแพ็คเห็นอาการของกัตแล้วก็รู้ได้ทันทีเลยฮะว่าต่อให้มีกุญแจเนี่ยต่อให้ห้องเนี่ยมันไม่ได้ล็อกไว้เนี่ยกัตก็ไม่สามารถหนีได้นะฮะเพราะว่าร่างกายของเขาเนี่ยถูกทรมานอย่างแสนสาหัสนั่นเอง แพ็คก็ต้องการที่จะตอบแทนบุญคุณของกัตที่ได้ช่วยชีวิตตนเองไว้นะครับเพราะสำหรับเอลแล้วเนี่ย เรื่องบุญคุณเรื่องการตอบแทนบุญคุณเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก เมื่อแพ็คเข้ามาจะจับตัวของกัตเพื่อรักษากัตเนี่ยกัตก็ตวาดแพ็คอีกครั้งนะครับก็เหมือนเดิมทุกครั้งนะฮะคือกัตเนี่ยไม่ชอบให้ใครมาสัมผัสถูกต้องตัวแต่ครั้งนี้เนี่ยมันต่างกับครั้งที่แล้วก็คือครั้งเนี่ยกัตขยับเขยื้อนร่างกายไม่ได้แล้วอย่างครั้งที่แล้วยังดีดไล่แพ็คไปได้แต่ครั้งนี้ทำไม่ได้ แพ็คจึงเข้ามาถูกตัวได้ซึ่งโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยเอลเนี่ยครับจะมีคุณสมบัติ หลายๆอย่างนะครับบินได้หายตัวได้หรืออะไรเงี้ยฮะมีคุณสมบัติหลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คือพลังในการรักษา แล้วแพ็คก็ยังบอกว่าตนเองเนี่ยมีพลังในการหยั่งรู้ความนึกคิดแล้วก็มอบความสุขให้กับคนได้ในระยะสั้นๆในระหว่างที่แพ็คเนี่ยทำการรักษาให้กับกัตอยู่นั้นเนี่ยแพ็คก็มองเห็นสัญลักษณ์บางอย่างที่ต้นคอของกัต แพ็คไม่เคยเห็นสัญลักษณ์แบบนี้มาก่อนก็เลยถามกัตว่าสัญลักษณ์เนี่ยหรือสิ่งนี้เนี่ยมันคืออะไร กัตก็ลุกพรวดพราดขึ้นมาเลยฮะแล้วก็ตอบว่านี่น่ะเหรอ นี่คือรอยตีตายังไงล่ะ แล้วกัตก็บอกว่า บางสิ่งกำลังจะมาที่เมืองแห่งนี้มาเพื่อฆ่าเขาและมันจะทำให้เมืองแห่งนี้ลุกเป็นไฟ แพ็คได้ยินแบบนี้แพ็คก็ฉุกคิดขึ้นมาแล้วก็เลยถามกัตว่าสิ่งที่กัตพูดถึงเนี่ยคือพวกกลุ่มคนของปราสาทโคคาใช่ไหม กัตไม่ตอบนะฮะกัตได้แต่ยิ้มแพ็คก็เข้าใจได้ทันทีนะฮะ พอแพ็ครู้แบบนี้แพ็คก็เลย ถามกัตว่าเอาการที่กัตทำแบบนี้เนี่ยคนอื่นก็จะเดือดร้อนเพราะการกระทำของกัตสิ เพราะว่ากัตไปฆ่าคนของปราสาทโคคาแต่ว่าคนอื่นเขาไม่ได้ฆ่ากัตก็ตอบไปว่ากัตไม่สนใจ กับคนที่จะได้รับผลกระทบคนอื่นจะเป็นยังไงก็ช่างขอแค่กัตเนี่ยได้ฆ่าเจ้าสิ่งนั้นก็พอเรื่องอื่นเขาไม่สน คำตอบของกัตเนี่ยครับทำให้แพ็คเนี่ยรู้สึกกระอักกระอ่วนใจมากนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกเขาว่าเอลเนี่ยมีคุณสมบัติในการรับรู้ หรือซึมซับความรู้สึกบางอย่างของมนุษย์ได้ทำให้แพ็คเนี่ยเข้าใจถึงจิตใจของกัตตอนนี้เป็นอย่างดีมีทั้งความโหดเหี้ยมโหดร้าย มีทั้งความหวาดกลัวมีทั้งความเศร้ามีหลายๆอย่างปนกันนะ แพ็คก็เลยแปลกใจก็เลยถามว่าอ้าว แล้วทำไมถึงช่วยตนเขาไว้ล่ะช่วยไว้เพราะอะไร กัตได้ยินแบบนี้กัตก็เลยขำขำในคำถามของแพ็คนะฮะแล้วก็ตอบไปว่าตนไม่ได้คิดจะช่วยเหลือใครทั้งสิ้นน่ะ การที่ตนได้ฆ่าโจรน่ะเพราะว่ากัตเนี่ยต้องการอยากจะส่งสารไปยังหัวหน้าโจรแล้วฆ่าโจรเท่านั้น ไม่ได้ต้องการอยากจะช่วยใคร ก็ถ้าพูดเป็นชาวบ้านก็คือว่ากูไม่ได้จะช่วยมึงกูต้องการจะฆ่าไอ้นี่แต่มึงมันเป็นผลพลอยได้แพ็คได้ยินคำตอบแบบนั้นนะฮะก็เลยทำให้แพ็คเสียใจไปอย่างมากนะฮะเพราะว่าการที่แพ็คเข้ามาช่วยเหลือกัตเนี่ยเพราะว่าแพ็คต้องการอยากจะตอบแทนบุญคุณที่กัตได้ช่วยชีวิตของแพ็คไว้มันก็เลยประมาณว่าสิ่งที่แพ็คเข้าใจเนี่ยมันผิด แพ็คเข้าใจดังนั้นแพ็คก็เสียใจก็เลยบินออกไปนะครับไปทางช่องหน้าต่างโดยทิ้งกุญแจห้องขังเขาไว้นะครับ กัตก็มองแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะฮะ ทันใดนั้นเองนะฮะรอยตีตา ก็มีเลือดไหลออกซึมออกมานะครับ กัตเห็นอย่างนี้ก็เลยยิ้มด้วยความดีใจแล้วก็รำพึงกับตัวเองว่าอืม สิ่งที่ตัวเองรอคอยเนี่ยมันกำลังมาแล้ว แพ็คเมื่อแยกตัวออกมาจากกัตแล้วนะครับก็ได้บินเข้าไปภายในเมืองนะครับ สิ่งที่แพ็คเห็นก็คือกองโจรเนี่ยได้เข้ามาเข่นฆ่าชาวบ้านทั้งเผาทำลายนะครับ กองกำลังของม้าเนี่ยก็วิ่งอยู่บนซากศพของเด็กของคนของชาวบ้านนะครับ และแพ็คก็ได้เห็นสิ่งที่กัตพูดถึง แพ็คก็ได้รู้ทันทีว่าสิ่งที่กัตพูดถึงเนี่ยไม่ใช่มนุษย์อย่างแน่นอนและในระหว่างที่กองโจรกำลังเข่นฆ่าชาวบ้านอยู่นั้น กัตก็ได้โผล่มาจากกองซากศพนะครับแล้วก็ได้ยิงหน้าไม้ใส่กองโจรทันทีนะฮะ กองโจรก็ล้มตายแต่ก็มีโจรบางส่วนที่เข้ามาประชิดตัวกัตได้แต่ก็ถูกกัตเนี่ยใช้ดาบฟันขาดสองท่อนเลยนะฮะทั้งคนทั้งม้าเลย แพ็คดูเหตุการณ์อย่างตื่นเต้นนะฮะแล้วก็ ตระหนักถึงฝีมือของกัตว่า เขาเป็นคนที่มีฝีมือมาก เมื่อกัตปรากฏตัวขึ้นเนี่ยหัวหน้าโจรก็เลยควบม้ามาหากัตแล้วก็ถามว่าเจ้าเองเหรอนักรบดำเจ้าใช่ไหมคือคนที่ฆ่าลูกน้องของข้าโดยไม่ฟังคำตอบหัวหน้าโจรก็ได้กล่าวต่อว่าไม่มีมนุษย์คนใดจะฆ่าข้าได้แล้วหัวหน้าโจรก็ควบม้ากระโจนใส่กัตทันที กัตก็ใช้หน้าไม้นะฮะยิงสวนหัวหน้าโจรเหมือนกันนะครับแต่ทั้งๆที่ยิงหัวหน้าโจรเนี่ยโดนลูกดอกเนี่ยยิงไปหลาย นัดแต่ก็ไม่มีทีท่านะฮะว่าหัวหน้าโจรจะอ่อนแรงหรือล้มลงเลยนะครับกับควบม้าพุ่งตรงมาหากัตแต่ก็มีอยู่สองดอกที่เข้าไปที่ตาแล้วก็หน้าผากของหัวหน้าโจรนะครับทำให้หัวหน้าโจรเนี่ยกระเด็นตกม้าไป แต่นั่นก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งหัวหน้าโจรได้นะฮะ กัตจึงยิงลูกธนูนะฮะไปอีกชุดนึงจนหัวหน้าโจรเนี่ยกระเด็นหงายหลังเข้าไปในบ้านหลังนึง กัตจึงเดินตามเข้าไปนะฮะ แต่ทันใดนั้นนะครับก็มีสิ่งหนึ่งเนี่ยสะท้อนแสงปุ๊บเข้ามาหากัต มันเป็นหางของสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับฟาดเข้าไปที่ลำตัวของกัตอย่างแรงทำให้กัตเนี่ยปลิวไปตามแรงฟาดนั้นเลย กัตเนี่ยกระเด็นตกลงพื้นกระอักเลือดออกมาทันทีเลยนะฮะ บางสิ่งบางอย่างนั้นนะฮะก็ได้คืบคลานออกมาจากบ้านนะครับมันเป็นปีศาจ งูนะฮะ แล้วปีศาจงูก็ได้กล่าวว่าไม่มีมนุษย์คนใดฆ่าข้าได้หรอก พอบัดนี้หัวหน้าโจรได้กลายเป็นปีศาจเรียบร้อยแล้วเนี่ยพวกโจรก็ พากันตกใจนะฮะก็ไม่คิดว่าสิ่งที่ ตัวเองเห็นหรือตัวเอง อยู่ด้วยเนี่ยจะกลายเป็นปีศาจก็เลยวิ่งกันแตกกระจายหนีกันไปหมดปีศาจงูก็เดินตรงเข้าไปหากัตนะครับในขณะที่กัตเนี่ยยังคงกระอักเลือดอยู่นะครับปีศาจงูไม่รอช้านะฮะหางของเขาเนี่ยก็ได้ฟาดเข้าไปที่ร่างของกัตอีกครั้ง กัตกระเด็นไปติดกำแพงแล้วก็กระอักเลือดอีกครั้งแต่ก็ยังยังไม่ทันที่กัตจะยืนได้อีกหางของงูก็ได้ฟาดมาอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สาม กัตก็กระเด็นไปตามแรงฟาดนั้นอีกครั้งนะฮะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย กัตแน่นิ่งเลยฮะไม่กระดุกกระดิกเลย ปีศาจงูก็เดินตรงเข้ามา แล้วก็มองกัตแล้วก็บอกโอ้เจ้ายังมีลมหายใจอยู่นะ ถ้าเป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยป่านเนี่ยตายตั้งแต่การลงมือฟาดครั้งแรกของข้าไปแล้ว พูดจบนะฮะก็ฟาดไปอีกครั้งนึงเลยนะครับคราวนี้นะฮะแน่นอนเลยกัตแน่นิ่งเลือดทะลักไหลเป็นทางยาวเลย ปีศาจงูก็เดินตรงเข้ามาแล้วก็ใช้มือในหิ้วกัตขึ้นมานะครับ แล้วก็พูดว่าเฮ้อมนุษย์เนี่ยมันช่างอ่อนแอจริงๆมนุษย์อย่างพวกเจ้าเนี่ยมันเป็นได้แค่อาหารเท่านั้น ในระหว่างที่พูดอยู่เนี่ยฮะ กัตก็ยกมือข้างที่เป็นแขนกลของเขาเนี่ยขึ้นมานะก็จ่อไปที่หน้าปีศาจงูตัวนั้นนะ และกัตก็ได้ใช้ปากเนี่ยเหนี่ยวไกปืนดึงเชือกเหนี่ยวไกปืน เสียงปืนในแขนกลของกัตก็ดังขึ้น ใบหน้าของปีศาจงูก็หายไปเลยฮะครึ่งนึงจากแรงปืนใหญ่ที่อยู่ในแขนกลของกัตทั้งกัตทั้งปีศาจงูก็ต่างกระเด็นไปคนละทิศคนละทางฮะ กัตไม่รอช้าครับเข้าไปหยิบดาบมาฟันปีศาจงูทันทีนะครับ กัดยืนได้อีกครั้งแล้วก็มองปีศาจงูที่ตัวตอนเนี้ยขาดครึ่งท่อนแล้ว กัดหยิบหน้าไม้ขึ้นมา พร้อมกับเอาเท้าเนี่ยเหยียบไปบนหัวงู งับหัวเขาไว้นะครับแล้วก็เล็งไปที่หัวของปีศาจงูแล้วบอกว่า เออเจ้ามันตายไม่เป็นใช่ไหมดีเลยจะได้ทรมานนานๆประมาณนี้นะฮะ ปีศาจงูก็ถูกกัดเนี่ยฮะระดมยิงหน้าไม้ชนิดไม่นับเลยฮะ ปีศาจงูเจออย่างนี้เข้าไปก็ร้องขอชีวิตแต่กัดไม่สนใจครับระระดมยิง ใส่ปีศาจงูอย่างบ้าคลั่งเลยทีเดียวนะครับ ปีศาจงูในเวลาเนี่ย ก็อยู่ในสภาพที่ใกล้ตายเต็มทีแล้วนะฮะก็ได้ถามกัดว่าเจ้าเนี่ยเป็นใคร นะครับ แต่แล้วสายตาของปีศาจงูเนี่ยก็ได้เหลือบไปเห็นกับรอยตีตาที่อยู่บนต้นคอของกัด จึงรู้ได้ทันทีว่าเขาเป็นใครนะฮะพางก็รำพึงกับกับกัดว่าอ๋อเจ้ามันเป็นเครื่องสังเวยประมาณนี้นะฮะกัดได้ถามกับปีศาจงูนะครับว่า God Hand เนี่ยอยู่ที่ไหน นะครับปีศาจงูก็ตอบเขาว่าเขาไม่รู้หรอกนะครับว่า God Hand อยู่ที่ไหน เพราะว่าเขาเนี่ยก็เป็นแค่เพียงสาวกสาวกเนี่ยไม่ไม่มีอำนาจหรือ อภิสิทธิ์ที่จะไปรู้ถึงขนาดว่า God Hand อยู่ที่ไหนนะครับ กัดฟังแล้วก็มองดูปีศาจงูอย่างเงียบๆนะครับก่อนจะหันหลังให้แล้วก็บอกว่า เออเจ้าจะได้รู้สักทีว่าร่างกายที่ค่อยๆถูกเผาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ พูดจบนะครับหลังคา บ้านที่ไหม้ไฟอยู่ก็พังคลืนลงมาทับร่างของปีศาจงูเข้าไว้นะครับ ร่างของปีศาจงูก็ค่อยถูกไฟโหมลุกไหม้เผาอย่างช้าๆนะครับ ไม่ว่าคนหรือปีศาจเนี่ยต่างก็กลัวตายด้วยกันทั้งนั้นนะครับปีศาจงูก็ร้องโหยหวนขอความช่วยเหลือจนสิ้นเสียงไป แพ็คก็ได้แค่ปิดหูเพื่อไม่อยากฟังสิ่งที่ได้ยินนะครับแค่สิ่งที่เห็นเนี่ยแพ็คก็ก็เกินที่จะรับได้แล้วนะครับ กัดเดินจากไป โดยทิ้งซากศพแล้วเถ้าถ่านไว้เบื้องหลัง Berserk แพ็คลำพึงแล้วมองไปที่ตัวกัด ครับจบแล้วนะครับสำหรับ อี พี หนึ่ง Berserk สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบก็อยากจะรบกวนเพื่อนๆนะครับที่ได้มาฟังคลิปนี้ก็อยากให้ช่วยกดติดตามกด Subscribe กันหน่อยนะครับมีตรงไหนที่บายสีพูดผิดไปก็คอมเมนต์มาใต้คลิป ก็ได้นะครับบายสีจะเข้าไปอ่านแล้วก็เข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลย นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ